สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็มาถึงจุดหมายปลายทางแล้วนะฮะ นี่ฮะน้องถุงทองได้หญ้าอร่อยเลยครับ โอ้ ได้หญ้าอร่อยแล้วฮะพี่ต้อมมัดตรงไหนพี่ต้อม พี่ต้อมมัดต่อนี่ฮะมัดต่ำๆหน่อยไม่ได้บอ นี่ฮะเป็นหญ้าพื้นนะฮะ นี่ โอ้กินดีเลยครับท่านผู้ชม ส่วน ถุงเงินนะครับถุงเงินก็ ฮะ นี่มัดนี่นะมันเย็น
ต้นนี้แหละต้อม
นู่นเออเนี่ยต้นนะ
นี่บอสดาวนี่
เออนั่นแหละ ต้นสะเดาลงเลยเองลงเลยอ่ะมัดเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ช่วย นี่ฮะเดี๋ยวให้ควานเจมส์อ่ะยกขาแล้ว
ฮะ เดี๋ยว
เดี๋ยวยกขา โอเคฮะท่านผู้ชมไป
ช่างตรา
เนี่ยต้นสะเดาเนี่ย ดึงเลย
มามา
ดู
มามา มา ขึ้นมา
โอ้หญ้าสวยฮะท่านผู้ชม
ถอยไปถอยไปถอยไป
ตัวไหนดึงโซ่ลงดิ
ขึ้นมาวะ
นี่ฮะโอ้กินอร่อยมากเลยดึงมาเลยดึงลง
มันก็กลาง
ก็ดึงทีละเส้นดิดึงทีละเส้น
เป็นมาวานี่
อ่ะ ควานช้างยังต้องเรียนรู้นะครับผม ดึงทีละเส้นทีละเส้นเส้นไหนก็ได้อ่ะเลือกเอา อย่านอกใจโอเคดึงทีละเส้น โอเคอ่ะอันนี้เป็นการสอนไปในตัวนะครับ ดึงมาเลยไม่ต้องกลัวมันโอเคดึงอีก ดึง ดึงทีละเส้นโอเค โอเค นี่ฮะ ไปมัดต้นนู้นเลยต้นสะเดา ได้กินหญ้าด้วย ต้นสะเดานะโอเคดึงไป นี่ฮะ ถุงทองชอบมากเลยฮะนี่เป็นหญ้าอะไรก็ไม่รู้ฮะพี่ต้อมเขาเรียกว่าหญ้าอะไร นี่ฮะโอ้ นี่ฮะ ดูดิสวยฮะนี่ต้นข่อยก็ นี่ฮะ เขียวขจีนะครับ โอ้ถุงเงิน นี่ฮะ เริ่มกินแล้วนะครับ
เอา
นี่ฮะ
ตัวมันนี่ตัว
นี่มัดยาวกว่านั้นได้วะต่ำ ปล่อยไปยาวๆเลย เนี่ยฮะ อ๋อไม่ได้ตัวยูมาบอก วันหลังตัวยูติดด้วย โอเคฮะเดี๋ยวเราไปติดตามนะครับว่าช้างแต่ละเชือก ได้อะไรกันบ้างฮะเดี๋ยวเราไปติดตาม ทางนู้นนะครับ นี่ยาเยอะแยะเลยครับ ถ้าเราขยันมานะครับท่านผู้ชม โอ้ เดินเหยียบตอไม้ฮะโอ้ยเจ็บเลย นี่ฮะ พี่บอมแบม เป็นไรฮะตะกี้นี้ ทำไมวิ่งคนเดียวฮะ ฮะ <laughs> อาระเอ้ยเขาบอกว่า <laughs> ช้างวิ่งแล้วครับ วิ่งไหนตะกี้วิ่งจากนู้นมานี่ ไอเจมหัวเราะยน <laughs> ไอเจมมาไปแล้วไปแล้วไปแล้ว นี่ฮะ นี่
สู้สู้เรานะ
ก็ ได้กินนะครับ นี่
ข้างหน้านั้นไม่มีอะไรมั้ง
ไม่มีไม่มีมัดเลยต้นขี้เหล็กมัดขอบได้มัดขอบได้เขาไม่ได้ทำนา นะฮะ นี่โอ้ได้ต้นมะขามป่านะครับ นี่ฮะต้นมะขามป่าก็คล้ายๆต้นกระถินนะฮะ เนี่ยต้นนี้ฮะ ก็ช่วงนี้ช้างกินดีฮะ นี่หญ้าพื้นก็พอมีกินนะครับหญ้าพื้นเขาเรียกว่าหญ้าอะไรก็ไม่รู้นะ ผมก็ไม่แน่ใจ
เอาอีท้ายของ
คอยดูฮะ ทัวโดนอันนี้เขานะ
นะ
ตะข่ายเขานี่เอาออกเลยเด้อ นี่นี่นี่ นี่ฮะ <laughs> ตะข่าย เดี๋ยวออกให้เขาก็ได้ นี่ นู่นฮะ กินดีนะครับ หน้าฝนนะอะไรก็เขียวขจี อะไรก็ออกอะไรก็เกิดนะครับ นี่ฮะ ก็กำลังหากินนะ
นี่ตัวก่อนไม่รู้มันมาหาอะไรกัน ไหนตัวไหนเนี่ยสู้ที่
ใส่ปอกขายแล้วบ่
นี่แหละ ไปทางโน้น
<laughs> เนี่ยควานช้างยังตื่นเต้นอยู่นะครับ ตะกี้ <laughs> พังนงรักพาวิ่ง <laughs>
เดินเดินเดิน
ไอ้สาวอยู่ เออ สาวเลย อ๋อ เนี่ย ก็จะยุ่งยาก ก็จะยุ่งยากนะฮะ เพราะว่าสองเชือกนี้มีโซ่เส้นเดียวอะมัดด้วยกัน ต้อมมาช่วยหน่อยต้อม นี่ฮะ กินดีฮะ เห็นช้างกินแบบนี้เราก็เดี๋ยวจะพามาบ่อยๆ นะครับ
เดินมา
ก็ดูด้วยว่าควาญจะว่างไหมฮะ เพราะว่าควาญตามหลักมีพี่ถั่วกับพี่ต้อมนะฮะ ก็จะอยู่กันสองคน แล้วจะเอาช้างออกมาแต่ละทีฮะ ก็ต้องใช้คนส่งคนรับหลายอย่างครับ หลายปัจจัย
ดึง ดึงไป
นี่ ต้องช่วยกันหลายๆ คนนะครับ
เยี่ยมไหมโทโม
นี่ น้องสาวผม น้องสาวก็วันนี้ได้ออกเที่ยวฮะ ตะกี้จะพา <laughs> บอมแบมวิ่งอะ <laughs> ต้อม ตะกี้เราตื่นเต้นได้ว่าวิ่งจากนู้นมาเนี่ย เนี่ย โอ้ ได้เล่น กินละ กินละ จะเล่นดินด้วยนะครับ ไม่ต้องเอากลับก็ได้ เอาหญ้ามากินที่นี่ น้ำก็มี แต่ว่ากลางคืนเด้
แต่ที่มันคือสเกิลนะจ๊ะ
เอ้า ผมมาให้พี่ตัว
เอาแล้วฮะ พี่ตั้มทำอะไร หมุน หมุน หมุนไป หมุนไป บอ หอน คนมาเอาจะเอาไง หมุน หมุน อุทัยโซ่ยาวนะ หมุน หมุนน่ะ หมุนไอ้นี่ ม้วนไอ้เนี่ย ม้วน
ม้วนไว้นะ
เออ ม้วนไว้ เอาตึงๆ ก่อน ตึงๆ แล้วม้วน เอ๊ะ อยู่เชียงใหม่ก็พาทำอยู่ตัว นะ
โอ้ แต่เสียบมันตัวนะ
บอ โซ่ช้างมันถึงอยู่ นี่ฮะ นู่น มีอาหารเยอะนะครับ มีหลากหลายนะครับ มีทั้งเถาวัลย์ มีทั้งหญ้านะครับ มีทั้งกิ่งไม้ใบไม้นะครับ ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะวันนี้ แต่เดี๋ยวเวลาประมาณเที่ยงเที่ยงอากาศร้อนนะฮะ เราจะมาเล่นน้ำนะ ไปเล่นน้ำ เดี๋ยวเราไปดูฮะ อุทัยเป็นช้างที่เรื่องการกินในป่านะครับ เขาจะหาของกินแบบในป่านะครับ เก่ง เป็นช้างที่ใช้ชีวิตในป่าได้สบายนะครับ ไทย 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 นี่ฮะ ก็เดินมาเนี่ยฮะ เขาเป็นช้างที่ไม่สูงนะครับท่านผู้ชม นี่ฮะ สูงกว่าผมไม่เท่าไหร่ แต่ว่าเป็นช้างที่ ที่เขาเรียกว่า เลี้ยงง่ายฮะกินง่ายฮะอย่างนี้ก็กินนะครับ ไม่ถึงไม่ถึงลำนี้แหละ แต่โซ่มันไปแล้วนี่ โอเค มามาน้องรักรักมาน้องรัก มานี่มา มา มา มาเร็วมา มา มาหมุนมาแน่มา โอ้ได้ยากินนะฮะเดี๋ยวต้องไปติดตามซะแล้วของที่เขาไม่มาเพราะว่าเขาได้กินหญ้าสวยๆนะครับนี่ฮะโอ้เขารู้จักแหล่งหญ้าด้วยนะนี่ครับนี่ฮะโอเคครับท่านใดที่เข้ามารับชมเราแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวเราด้วยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มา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 